โอ้ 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 รัก โอ้ งาม โอ้ งามเอ๋ย งามเฮอ เดินเอย ฉันจะเดินขึ้นบนเนิน ขึ้นบนเนิน เพลินชมโนนธรรมชาติ โนนก็ธรรมชาติ ศิลาลาดแลหลาก เหมือนกับฉากฉาย ศิลาลาดแลหลาก เหมือนกับฉากฉาย นั่นแลหลาก นั่นแลหลาก เหมือนฉากฉาย ศิลาลาดแลหลาก เหมือนกับฉากฉาย ก้อนหนึ่งแล้วมันสั้น ก้อนหนึ่งแล้วมันยาว ขาวเผิน ขาวเผิน ตรงนี้แหละเนินโดทราย เนินทรายหินมันแตกแหกหายอยู่ที่ชายเนิน เนินทรายหินมันแตกแหกหายอยู่ที่ชายเนิน เดแหกนั้นหาย เดแหกนั้นหาย เดชายโดเนิน หินมันแตกแหกหายอยู่ที่ชายเนิน สักทีก็แล้วฉันจะทำว่าแผน แผนผา แผนผา งางับ งางับ ตรงนี้ยับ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  ตรงนี้ยับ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  แวบวาบแวววาว สีมันขาวเพลิน แวบวาบแวววาว สีขาวเพลิน แวบวาบแวววาว สีมันขาวเพลิน นั่นแววนี่วาว นั่นแววนี่วาว เดสีขาวเพลิน แวบวาบแวววาว สีมันขาวเพลิน ก้อนน้อยใหญ่ไกลแค่ ก้อนหนึ่งแล้วมันน้อย ก้อนหนึ่งแล้วมันใหญ่ โดไกลเดแค่ โดไกลเดแค่ ข้ามายืนแลจนเพลิน ยืนแลจนเพลิน พ้นจากเนินหินมันซ้อนเป็นก้อนกอง ข้ามายืนแลจนเพลิน พ้นจากเนินหินมันซ้อนเป็นก้อนกอง หินมันซ้อน หินมันซ้อน นี่แหละเป็นก้อนกอง พ้นจากเนินหินมันซ้อนเป็นก้อนกอง ทำเป็นชั้นเป็นช่อง เป็นปล่องปลอด แลลอดรู แลลอดรู นี่ก็ดูกลมกลึง ก้อนนี้ก็ดูกลมกลึง นับได้หนึ่งสอง ก้อนนี้กลมกลึง นับได้หนึ่งสอง ก้อนนี้กลมกลึง นับได้หนึ่งสอง ก้อนนี้กลมกลึง ก้อนนี้กลมกลึง นับได้หนึ่งสอง หินนี่งามน้ำมันย้อย หินนี่งามน้ำมันย้อย แตกขึ้นเป็นฝอยเป็นฟอง แตกขึ้นเป็นฝอยเป็นฟอง ก้อนนี้รองน้ำมันไหลไปตามลาน เป็นฟอง ก้อนนี้รองน้ำมันไหลไปตามลาน น้ำมันไหล น้ำมันไหล นี่แหละไปตามลาน ก้อนนี้รองน้ำมันไหลไปตามลาน ข้างใต้ห้วยมีห้อง ทำเป็นช่องน้ำลอด ไหลลอดลงถ้ำ ไหลลอดลงถ้ำลำละหาน ไหลลอดลงถ้ำ ไหลลอดลงถ้ำลำละหาน ไหลลงไปในถ้ำ ไหลลงไปในถ้ำ นี่แหละลำละหาน น้ำไหลลอดลงถ้ำ นี่แหละลำละหาน ก้อนหินร้ายไม้มาปัก ตรงนี้มาดักเป็นด่าน ตรงนี้มานักเป็นด่าน พอน้ำมันสานทบผา ภูผาพัง ตรงนี้มาดักเป็นด่าน พอน้ำมันสานทบผา ภูผาพัง น้ำมันสาน น้ำมันสาน พอน้ำมันสานทบผา ภูผาพัง อ๋อ แล้วว่าน้ำมันสานทบผา ภูผาพัง